รีวิวเปรียบเทียบทั้ง สี่ แบรนด์ สี่ ยี่ห้อ กับงบราคา ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ครับ เตรียมกลมก็คือราคาไม่เกิน เจ็ดพัน ครับ วันนี้พี่จะมาผมรีวิวว่าหลังจากใช้งานทั้ง สี่ แบรนด์นี้ที่พี่ซื้อมาใช้งานครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อและโปรโมชั่นล่าสุดของทั้ง สี่ ยี่ห้อนี้ ใต้คลิปนี้ผมบอกเลยว่าวันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบว่าหลังจากใช้งานทั้ง สี่ แบรนด์จะเป็นไงบ้างครับ ตัวแรกเจ้าตัว Realme สิบเอ็ด ห้าจี ครับ ตัวนี้บอกเลยว่า work มาก body สวย กล้องหน้ากล้องหลัง ถือว่าหายห่วงครับ กล้อง หนึ่งร้อยแปด ล้านกล้องหลังครับ กล้องหน้า สิบหก ล้าน บอกเลยว่าตัวนี้คือจัดเต็มในเรื่องกล้องมากครับ ต่อไปคือเจ้าตัว Xiaomi Redmi สิบสาม สี่จี ครับผมกับงบราคาบางทีกดโค้ดได้ ห้าพัน ก็มีครับผมตัวนี้กับกล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้าน กล้องหน้าตัวนี้ สิบหก ล้านพิกเซลครับ บอกเลยว่าตัวนี้ก็ถือว่า work สำหรับพีครับ ต่อไปครับผมเจ้าตัว Tecno Pova หก Pro ห้าจี ครับ ฝาหลังเป็นแบบ Mini แอล อี ดี Effect ครับ ทั้ง สี่ ตัวนี้ ตัวนี้ฝาหลังจะมีไฟ Mini แอล อี ดี Effect บริเวณนี้ครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์หรือว่าจุดเด่นของรุ่นนี้แน่นอนครับ กล้องหลังถึงหนึ่งร้อยแปด ล้าน กล้องหน้า สามสิบสอง ถือว่าจัดเต็มจริง ทุกรุ่น สี่ ตัวนี้ ตัวนี้กล้องบอกเลยว่าจัดเต็มมาก กล้องหน้า สามสิบสอง กล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้าน จัดเต็มจริงครับ แบต หกพัน มิลลิแอมป์ด้วย ก็ถือว่าจัดเต็มแน่นอนในการใช้งานครับ ต่อไปตัวนี้ผม เจ้าตัว Honor เอ็กซ์ เจ็ด บี ครับ ซึ่งเป็นรุ่นราคา base ที่ราคาแบบลงมากกว่าตัว เอ็กซ์ เก้า บี เนาะ บอกเลยว่าตัวนี้แบตให้มาคู่กับตัวนี้คือ หกพัน มิลลิแอมป์ ถือว่าโหดจริงครับ กล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้าน กล้องหน้าตัวนี้คือ แปด ล้านสำหรับพี่รู้สึกว่า ROM ที่ใช้งานมา ROM ของ Honor เป็น ROM ที่เสถียรดีแน่นอนครับในการใช้งานครับ มาพูดถึงว่าเฮ้ยเราจะเลือกตัวไหนกับงบราคาแบบ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ในหัวข้อว่าชิปตัวไหนมันเดี่ยวกันครับ ในเรื่องวันนี้นะครับ อย่างแรกคือเรื่อง body ครับ ถ้า body สับชิปนะ เอาชิปก่อนแล้วกันครับผม วันนี้ชิปครับผม ตัวนี้ใช้ตัวที่เป็นชิปตัวซีรีส์ของ Dimensity ซีรีส์ หกพัน นะครับผมสำหรับพีนะ ซีรีส์ หกพัน จะคล้ายกับตัว Tecno Pova หก Pro ห้าจี ครับ ที่ใช้ตัว Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ ครับสำหรับพีตัวนี้ผมสำหรับการเล่นเกมนะรองรับคลื่น ห้าจี มันไม่ได้ขี้เหร่ คือเอาตรงนะ ซี พี ยู หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ Plus กับตัวนี้ หกศูนย์แปดศูนย์ เอาตรงว่าพี่เล่นเกมมาไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับรองรับคลื่น ห้าจี เหมือนกัน คือใช้งานมา Feeling ของการใช้งาน ซี พี ยู พี่ว่าไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับผมตัวนี้ แต่จัดการความร้อนก็ดีทั้งคู่ครับ ตัวแรกนะครับก็คือเจ้าตัว Realme สิบเอ็ด ห้าจี ครับ ตัว สอง คือเจ้า Xiaomi Redmi สิบสาม ครับ ตัวที่ สาม คือเจ้า Tecno Pova หก Pro ห้าจี ครับ ตัวที่ สี่ คือเจ้า Honor x เจ็ด บี ครับ วันนี้พี่จะมารีวิวในการเปรียบเทียบ พี่จะขอแนบลิงก์ที่พี่ซื้อมาและโปรโมชั่นล่าสุดใต้คลิปนี้ครับผมวันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบในเรื่องแรกก่อนเลยคือเรื่อง body ครับ body ทั้ง สี่ แบรนด์ สี่ยี่ห้อมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดครับ วันนี้พี่จะเปรียบเทียบก่อนเลยของเจ้าตัว Realme สิบเอ็ด ห้าจี ครับ ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์เมื่อโดนแสงไฟด้านหลังครับ มีความพรีเมียมมากครับ เป็นดีไซน์ที่พี่ชอบมากเลยครับ นี่ครับ ตรงโมดูลกล้องครับ เป็นวงกลม แล้วข้างในผมมีไฟแฟลช แอล อี ดี แล้วก็มีกล้อง กล้องหลังตัวนี้คือ หนึ่งร้อยแปด ล้าน กล้องหน้า สิบหก ล้าน บอกเลยว่ากล้องหน้ากล้องหลัง ถือว่าทำงานได้ดีจริงครับ นี่ครับ body เวลาโดนแสงครับ จะเป็นตัว S ด้วย ซึ่งสวยจริง นี่ครับ ด้านข้างครับผม จะมีปุ่มสแกนลายมือครับผมบริเวณด้านข้างนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสวยงามมาก มีความพรีเมียมมากครับ หน้าจอ refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ผมตัวนี้ขนาด หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะผมบอกเลยว่าตัวนี้ชิปก็แรงครับ ชิปตัวนี้ใช้ตัว Dimensity หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ Plus รองรับขึ้น ห้าจี รองรับ Super Volt ในการชาร์จถึง หกสิบเจ็ด วัตต์ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้คือดีมากครับ กล้องหลังคือซูม สาม เอ็กซ์ ความชัดได้บอกเลยว่าสุดจริงสำหรับตัวนี้ ดีไซน์ถือว่าสวยครับ มาดูเจ้าตัว Redmi Note สิบสาม ครับ กับดีไซน์ที่รู้สึกว่า เฮ้ย เป็นดีไซน์ที่สวยงามมากเลยครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าดีไซน์คือสวยจริงครับ คือดีไซน์ผมจะคล้ายตัวนี้ผมแสงในการเล่นแสงครับ จะคล้ายตัวเจ้า Realme สิบเอ็ด ห้าจี ครับผม โดนแสงผมมันก็สวยเห็นไหม โดนแสงคือสวยจริง อันนี้คือไม่อวยครับ สวยมากเวลาโดนแสงอ่ะ นี่ สวยครับ บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่มันแบบสวยมากๆเลยแหละสำหรับพี่อ่ะ ลำโพงเป็นลำโพงคู่แบบ Dolby Atmos ด้วยนะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นลำโพงตัวเดียวนะครับ อันนี้คือ Dolby Atmos สองตัว แล้วก็มี Equalizer ในการปรับเสียงด้วย ถือว่าโหดจริงสำหรับเจ้าตัว Redmi Note สิบสาม ครับ กล้องหลังผม หนึ่งร้อยแปด ล้าน กล้องหลังจะเท่ากับตัว Redmi สิบเอ็ด ห้าจี กับตัว Realme สิบเอ็ด ห้าจี นะผม สาม สี่ สับกล้องหลังครับ Redmi Note สิบสาม แล้วก็ Realme สิบเอ็ด ห้าจี ครับ จะมีความละเอียดที่เท่ากันครับคือหนึ่งร้อยแปด ล้าน กล้องหน้าก็เหมือนกัน สิบหก ล้านพิกเซลครับ มีความแตกต่างกันเรื่อง skin tone นะ ใครชอบ skin tone ที่สดใสไปตัว Realme จะได้ สาม สี่ สำหรับกล้องทั้งสองตัวนี้ในการดีไซน์ครับ ซึ่งเป็นดีไซน์ที่บอกเลยว่าสวยงามครับผมในการดีไซน์ครับ กล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้านเหมือนกันนะครับ กล้องหน้า สิบหก ล้านเหมือนกันทุกประการนะผม แต่ skin tone ใครชอบแบบฟุ้งฟิ้งก็ไปตัว Realme สิบเอ็ด ห้าจี ครับ ใครชอบตัว Redmi แบบแบบสีสันแบบสดๆ ก็ไปตัว Redmi Note 13 ครับ ในการใช้งานบอกเลยว่ากล้องทั้งสองตัวนี้กับหน้าจอก็ถือว่าโอเคครับ สแกนลายนิ้วมือครับ ตัว Realme สิบเอ็ด ห้าจี จะอยู่บริเวณข้าง ตัวนี้จะอยู่บริเวณหน้าจอครับ หน้าจอจะเป็น ไอ พี เอส ตัวนี้เป็นตัว AMOLED ครับ สีสันก็แตกต่างกันแน่นอนเนาะหน้าจอครับ ซึ่งมีความสวยงามที่เพียงพอมากครับ หน้าจอก็เฉลี่ยหน้าจอ หกจุดหก หกจุดเจ็ด ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากครับ ในส่วนอัตราของหน้าจอ refresh rate ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันเลยครับผมสำหรับเจ้าสองตัวนี้นะนะครับ เดี๋ยวครับต่อไปผมคือในการดีไซน์ของเจ้าตัวที่พีชอบมากครับ คือเจ้าตัว Tecno Pova หก Pro ห้าจี ครับ ซึ่งดีไซน์ด้านหลังมีไฟครับผมตัวนี้ Mini แอล อี ดี แบบเอฟเฟกต์ครับ ซึ่งสามารถปรับแต่งไฟให้ผมที่ตรงตั้งค่าได้ ซึ่งบอกเลยว่าพีชอบสุดๆ แล้วก็ผมมีสแกนนิ้วมือบริเวณหน้าจอ หน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว AMOLED สีสันคือดีแน่นอนครับ body ทั้งสามตัวนี้เห็นไหมครับที่พีให้ดูก่อนนะครับ จะมีความแตกต่างกันนะผมแล้วแต่ใครชอบเลย ใครชอบมินิมอลก็ไปสองนี้ ใครชอบแบบไซไฟก็มา POVA หก Pro ห้าจี นะผม ในส่วนในไฟด้านหลังผมบอกเลยว่ากินขาดกับรุ่นอื่นมากครับ คือไฟอยากกินขาดมากครับ มีการปรับโคตรเยอะเลย มีการแจ้งเตือน มีพลังงาน มีลีลา มีพิไหว มีชีพจร มีหายใจ มีดาวตก ซึ่งบอกเลยว่าในการปรับไฟปิดไฟได้นะครับ จะเปิดเฉพาะตรงนี้ก็ได้ จะเปิดเฉพาะไฟด้านซ้ายก็ได้ครับผม หรือว่าด้านขวาก็ได้ครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันดีมากสำหรับเจ้าตัวนี้ ดีไซน์คือกินขาดมากครับ คือพีชอบนะ แต่พีก็ชอบตัวนี้ คือมันก็เป็นดีไซน์ที่เอกลักษณ์ของแต่ละแบรนด์เนาะ ดังนั้นพีก็เพื่อนๆครับผมก็ลองคอมเมนต์ดูว่า เฮ้ย ชอบดีไซน์ตัวไหนครับ นี่ครับ มาดูว่าเจ้า Honor นะครับผมตัวนี้ เอ็กซ์ เก้า บี ไม่ใช่นะผม ซึ่งเป็นรุ่นน้องของรุ่น เอ็กซ์ เก้า บี ผมก็คือ เอ็กซ์ เจ็ด บี ที่วางจำหน่ายในปี สองพันสี่ บอกเลยว่าดีไซน์ก็เหมือนกับตัว Realme กับตัว Redmi ครับ ดีไซน์จะออกสไตล์แบบมินิมอล เวลาสัมผัสของ feeling ด้านหลังก็จะมีความพรีเมียม เป็นดีไซน์ที่ลงตัวจริงๆครับ ปุ่มสแกนนะผมอยู่บริเวณด้านนี่ครับ ด้านข้างเหมือนกับเจ้าตัว Redmi สิบเอ็ด ห้าจี นะครับ ตอนนี้วางจำหน่ายคือเจ้าตัว Redmi สิบสอง ตัวพัดนะผมบอกเลยว่าตัวนั้นคือสเปคใกล้เคียงกับตัวนี้แหละ แต่พีว่าไปซื้อตัวใหม่ดีกว่าครับผมตัวนี้ก็ถือว่าใช้ดี แต่พีถ้ามีงบพี่ก็ไปตัว สิบสอง พัดเลยครับผมตัวนี้เพราะว่าราคามันดีมากตัวนั้น คือพีสัมผัสมาตัวนั้นครับผมกล้องก็ดีครับผมในการที่เอามาใช้งานเนาะ นี่ครับ กล้องหลังครับ หนึ่งร้อยแปด ล้าน กล้องหน้าตัวนี้ แปด ล้านครับ แล้วก็ผมหน้าจอบอกเลยว่า touch ดีจริง หน้าจอ refresh เก้าสิบ เฮิร์ตซ์น้อยกว่า สาม ตัวนี้ แต่ refresh ของ ROM ตัวนี้มันทำ ROM ได้ดีครับทำให้การ touch ของหน้าจอรู้สึกว่ามัน touch แล้วมันติดนิ้วดี ถึงแม้ว่าจะเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์แต่ ROM ของเจ้า Honor มันทำ ROM มาได้อย่างเสถียรมากในการใช้งานครับ ในส่วนชิปผมตัวนี้ใช้ตัวตัวที่เป็น Snapdragon หกแปดศูนย์ รับขึ้น สี่จี แรม แปด จิก เพียงพอมากในการใช้งานบอกเลยว่า work มาก body ก็สวยครับนี่ครับเปรียบเทียบให้ดู body ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละแบรนด์แล้วกันครับ เพื่อนๆผมชอบตัวไหนก็คอมเมนต์บอกแล้วกันเนาะนี่ครับ มาดูว่าเฮ้ยชิปแต่ละตัวมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดครับ ใครเล่นเกมหนักๆแนะนำเลยว่าให้ไปตัวเจ้า Realme สิบเอ็ด ห้าจี ครับ แล้วก็เจ้าตัว Tecno Pova หก Pro ห้าจี ครับ ปรับกลางๆต่ำๆก็เพียงพอ แต่มันแรงกว่าทั้งสี่ทั้งสี่ที่บีมาครับคือคือสองนี้จะมีความแรงที่เฉลี่ยเท่ากันคือเจ้าตัวนี้ใช้ตัว Dimensity หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ Plus รองรับขึ้น ห้าจี ตัวนี้ใช้ตัว Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์รองรับขึ้น ห้าจี ครับ ความเร็วไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับผม ตามที่พีใช้งานมานะครับ เล่นเกม อาร์ โอ วี หกสิบ เฟรมก็ลื่นเหมือนกันนะผมตัวนี้บอกเลยว่า ซี พี ยู ทั้งสองตัวนี้ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับ ในส่วนของเจ้าตัว Redmi Note 13 กับตัว Honor เอ็กซ์ เจ็ด บี ครับ ตัวนี้ใช้ตัว Snapdragon หกแปดห้า ตัวนี้ใช้ หกแปดศูนย์ ครับ เอาจริงไม่ได้แตกต่างกันมากในการใช้งานครับ เหมือนบล็อกเดียวกันผม อันนี้ไม่แตกต่างในการใช้งาน อันนี้ก็ไม่แตกต่างครับผมเล่นเกมปรับ หกสิบ เฟรม อาร์ โอ วี ก็ลื่น เอาตรงนะ ทั้ง สี่ ตัวนี้ อาร์ โอ วี ลื่นเหมือนกันครับ Genshin Impact ปรับแค่กลางต่ำก็เพียงพอทั้ง สี่ ตัวนี้นะผม พับ จี Mobile เปิดสูงสุดโคตรสบายในการใช้งานครับ ตัว Free Fire Max เปิดสูงสุดได้หมดเลยผมสับทั้ง สี่ ตัวนี้นะที่พีใช้งานมาผม ต่อไปผมพีให้ดูว่าเฮ้ยเรื่องชิปก็ดีแล้วแหละ เรื่องเล่นเกมก็ดีแล้ว ปรับกลางๆต่ำๆก็เพียงพอในเรื่องเล่นเกมนะครับวันนี้พี่จะให้ดูก่อนว่าหน้าจอสีสันมันมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดผมจะให้ดูหน้าจอกันนี่ครับ หน้าจอครับ อันนี้หน้าจอ AMOLED อันนี้ ไอ พี เอส นะครับ นี่ครับ อันนี้ตัวเจ้าเป็น ไอ พี เอส อันนี้ไม่ใช่ ไอ พี เอส นะครับซึ่งอัปเกรดมาจากตัวโน้ตตัวที่เป็นแบบว่า POVA ห้า Pro สาม สี่ หน้าจอของเจ้าตัว POVA หก Pro จะเป็นแบบ AMOLED ผมสีสันคือบอกเลยว่าจัดจ้านกว่าเพื่อนเขาแน่นอนครับ สีหน้าจอคือสวยงามมาก อันนี้ขอชื่นชมหน้าจอกับเจ้าตัว Redmi Note 13 คือมันใกล้เคียงกันครับผมสำหรับเจ้าตัว POVA หก Pro ห้าจี ครับ มาดูเจ้าหน้าจอที่เป็นแบบ ที เอฟ ที เวลาดูก็ถือว่าหน้าจอสีสันสำหรับพีนะ ถือว่าสู้แสงดีครับ หน้าจอตรงนี้ครับผม นี่ครับ ให้ดูหน้าจอครับผม นี่ปึ๊บ ขอเร่งแสงครับผม เร่งแสงก่อน นี่ครับ เดี๋ยวพี่ขอเร่งแสงเลยนะครับ นี่เร่งแสงครับ ดูครับว่าแสงสีสันของหน้าจอก็มีความแตกต่างครับ แต่ทั้งสี่ตัวนี้คือกล้องบริเวณด้านหน้าเจาะรูมาแบบใหม่ในปี สองสี่ ก็ไม่ได้แบบแตกต่างกันนะผมในเรื่องกล้องเจาะรูเนาะ ในส่วนในการใช้งานเรื่องหน้าจอครับ ทัชดีทั้งคู่ครับผม อันนี้ก็ทัชดีทั้งคู่ อันนี้ก็ทัชดี ทัชดีครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้ปรับ เก้าสิบ แต่ ROM ของ Honor รู้สึกว่า ROM มันจะดีกว่าชาวบ้านเขาแค่นั้นครับ ซึ่งหน้าจอ refresh น้อยจริง แต่ ROM มันก็ดีกว่าชาวบ้านเขาทำให้ในการใช้งานถือว่าดีครับ แต่พีรู้สึกว่าในปีนี้อ่ะ ซึ่งอัปเดตล่าสุดณปัจจุบันทั้งสี่ตัวนี้ ROM ณปัจจุบันก็เพียงพอครับ เพราะว่า ซี พี ยู มันรีดประสิทธิภาพของระบบระบบปฏิบัติการออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบดังนั้น ROM ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับผมในเรื่องในการใช้งานครับ เรื่องหน้าจอครับ พี่ให้ดูก่อนว่าเฮ้ยหน้าจอสีสันเมื่อเปิด YouTube เป็นไงบ้างนะครับ นี่ครับเปิด YouTube เลยครับ พี่ขอเปิด YouTube ให้ดูเลยครับผม ปึ๊บ นี่ครับ ขอเปิด YouTube นะครับ นี่ มาดูว่าแสงสีของหน้าจอจะเป็นไงบ้างนะครับ นี่ พี่ขอปลดล็อกก่อน ครับ ปลดล็อก คือสัมผัสของ Honor ดีจัง Feeling นี่ครับ มาดูว่าเป็นไงบ้างนะครับผม หน้าจอนะครับ นี่ พี่จะเปิดหน้าจอให้เหมือนกันนะครับผม ซี เค แล้วก็คำว่า Test นี่ครับ พี่ขอเปิดในการตั้งค่าของเจ้าตัว Realme ก่อนนะครับ นะครับ สูงสุดในการตั้งค่าก็คือ สอง เค หกสิบ เฟรมครับ นี่ ขอ stop ไว้ก่อน สำหรับเจ้าตัว Redmi Note สิบสาม นะครับ สูงสุดในการเปิดก็คือให้ดู หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมครับ สำหรับเจ้าตัวที่เป็นตัวนี้นะครับ นี่ สอง เค หกสิบ เฟรมครับ ขอเบาเสียงกันเนาะ ครับ สำหรับเจ้าตัว Honor นะผม เอ็กซ์ เก้า บี นะครับ ก็สูงสุดในการเปิดนะครับผม นี่
โอเลดทีวี
ครับ จะให้ดูกัน นี่ครับ ก็คุณภาพครับ อันนี้ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรม อันนี้คือ สอง เค หกสิบ เฟรม แสดงว่าในการเปิดนะผมตัว ตัวที่เป็น POVA นะผมกับตัว Realme จะมีการเปิดที่เท่ากันนะครับ สอง เค หกสิบ เฟรม อันนี้ หนึ่งพันแปดสิบ พี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ มาดูว่าเป็นไงบ้าง ปึ๊บ ครับ ครับ ผมเปิดให้ดูกันครับผม ปึ๊บ นี่ นี่ครับ เคาะ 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 ปึ๊บ นี่ครับ มาดูครับผม ดูครับ เคาะมันเท่ากัน ปึ๊บ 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 ดูครับผมว่าเป็นไงบ้างผมสำหรับสีสันของหน้าจอผม นี่ให้ดูเลย เพื่อนๆชอบสีสันของหน้าจอไหนผมก็คอมเมนต์เลยนะครับ ก็บอกเลยว่าทั้ง สี่ ตัวนี้คุณสมบัติของหน้าจอ ถ้าเอาตรงๆนะ พีชอบหน้าจอของตัว Tecno Pova หก Pro ห้า จี ครับ มอบให้เป็นหน้าจอที่มีความชัดและสีสันของหน้าจอถือว่าสู้แสงดีมากครับ รองลงมาก็คือเจ้าตัว Note สิบสาม นะครับ รองมาคือเจ้าตัว Realme นะครับผม สิบเอ็ด ห้า จี สุดท้ายคือเจ้าตัวที่เป็น Honor นะผมในการสีสันหน้าจอ Honor จะอยู่ที่ สี่ นะครับ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับผม ในเรื่องหน้าจอเนาะ แต่ผม พี่ผมจะขอทดสอบในการฟังเพลงว่า เฮ้ย ฟังเพลงมันเป็นไงบ้างครับ ในการที่เรื่องเสียงครับ ลำโพงหนึ่งตัว ลำโพงคู่ ลำโพงคู่ ลำโพงคู่นะครับผม นี่ครับ พี่ขอเปิดในการทดสอบลำโพงเลยนะครับ นี่ ครับ ว่าลำโพงมันเป็นไงบ้างครับ ครับ ปึ๊บ ซึ่งเอาตรงนะ มัน มันทัดดีครับ บางทีมันทัดดีมันก็ง่ายในการใช้งานแล้วแหละ ถือว่าโอเคครับ นี่มา มาดูว่าเสียงเป็นไงบ้างครับ พี่จะขอเปิดเจ้าตัว
Still go.
นี่ครับ อันนี้เจ้าตัว
Even when you feel slow, you can still go.
Realme สิบเอ็ดห้า จีนะครับให้ดู
Even when there's no hope, you can still go.
เสียง
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the
ซึ่งบอกเลยว่าเสียงถือว่ารับได้ แต่คุณภาพเอาตรงมันก็ใช้งานได้แหละ แต่คุณภาพเสียงมันอาจจะไม่สู้ลำโพงสองตัวนะ แต่พีว่าเสียงมันก็มีความกังวานนะผมในแบบของมันอยู่นะ มาดูเจ้าตัวนี่ครับ Note สิบสาม นะผม มาดูว่าเสียงเป็นไงบ้างนะครับ
Even when you feel low, you can still go.
ดูครับดูเสียง
Even when you feel slow, you can still go.
ถือว่าเสียงดีนะ สำหรับพีอ่ะ
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go,
เสียงเบสมีความกังวานออกมาครับ
go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till
ถือว่าเสียงใช้ได้ครับผม ใช้ได้ใช้ได้แล้วแหละ เสียง มาดูว่าเจ้าตัว หก Pro จะเป็นไงครับ POVA หก Pro นะครับผม
Even when you feel slow, you can still go.
คือเสียงมันดีกว่า ชาวบ้านเขาจริงๆ นะ
Even when go,
เสียงดีมาก
yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
เฮ้ยเสียงด
To the system, I don't wanna be a slave.
ี
I've been doing shit my way, uh, or the highway.
เสียงดี เสียงดีครับเสียงเบสมีความกังวานจะใกล้เคียงกับตัว
And in the driveway.
Note สิบสาม ครับในเรื่องเสียงนะครับ มาดูเจ้าตัวที่เป็นลำโพงสองตัวเหมือนกันครับ เจ้าตัว Honor x เจ็ด บี ครับ เสียง ครับ
Slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
ดีเหมือน กันครับ
I never answer to no, man, I still go. Go,
เสียงดี
go,
เสียงดี
go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway.
สำหรับพีนะ ถือว่าทั้ง สี่ ตัวนี้เสียงก็ถือว่าดีครับ แต่ถ้าพีเลือกเสียงดีสุดพีให้ตัว POVA หก Pro รองลงมาคือ Note สิบสาม แล้วก็ Note สิบสาม ผมเสียงมันจะใกล้เคียงกับตัว Honor x เจ็ด บี นะผม เสียงจะใกล้เคียงกันแต่เสียงนี้จะดีกว่าเพื่อนนะครับผม นี่ เสียงดีมากครับ ตัวนี้ผมจะอยู่ที่แบบที่สุดท้ายครับ ก็คือเสียงเป็นลำโพงหนึ่งตัว แต่เสียงมีความเป็นกังวานมาก แต่ลำโพงสองตัวเสียงมันอาจจะไม่ดังเท่าลำโพงสองตัว แต่พี่ว่าคุณภาพก็เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาในเรื่องเสียงแน่นอนครับ นี่ครับ หมดเลยว่า work ครับต่อไปผมพี่จะให้ดูว่าเฮ้ยกล้องหน้ามันเป็นไงบ้าง ผมจะขอถ่ายสดให้ดูเลยว่ากล้องมันเป็นไงบ้างผมนี่ครับ ดูเรื่องกล้องเลย มาดูผมว่าเป็นไงบ้างครับผม นี่ปึ๊บครับมาดูกล้อง อันนี้พี่จะขอดูให้ว่า skin tone เป็นไงเลยนะครับผมครับให้ดูครับกล้องครับผม อันนี้กล้องนะผม นี่เห็นไหมครับผม ฟังก์ชันในการใช้งานของ Honor ดีมากครับ อันนี้ผม skin tone ของกล้องนะ ถ้าถ่ายก็จะแนวนี้ผมก็จะออกแนวนี้เลย อันนี้คือภาพเป็นภาพถ่ายผมหรือว่าพี่จะให้ภาพถ่ายนะครับผมนี่ อันนี้สีเจ้าของเจ้าตัว Realme ผมจะออกโทนตัวนี้เลยครับ นี่ครับ ขอถ่ายเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยครับผม Realme Note สิบสาม ครับ จะแบบนี้นะครับผม นี่ อันนี้จะเจ้า Tecno Pova หก Pro นะครับผมจะแบบนี้ เฮ้ย POVA เลนมีความไวอ่ะ ชอบอ่ะ แล้วก็ตัวนี้ครับผม นี่ครับ ก็เพื่อนๆผมลองตัดสินใจว่าชอบ skin tone ไหนครับ ให้ดูตัวแรก นี่ครับ แบบนี้เลย skin tone ครับ ตัวที่สองครับ Note สิบสาม ครับ แบบนี้เลย เพื่อนๆครับผมคอมเมนต์เลยว่าชอบกล้องหน้าตัวไหนนะครับ อันนี้ตัว Tecno Tecno นี่บอกเลยว่าพีชอบมากๆเลย คือมีความเป็นเลนส์วายมากครับ ในกล้องหน้านะครับผมตัวนี้ แล้วก็ของเจ้าตัว Honor ครับ ที่สไตล์จะออกแบบขาวๆเนาะ Honor ครับผม นี่ครับให้ดูเลยว่ากล้องมันมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดเนาะครับผมมาดูว่าเฮ้ยเรื่องกล้องหลังเป็นไงบ้างผมกล้องหน้าแล้วแต่คนชอบครับ skin tone พีว่าไม่ได้แตกต่างกันมากมายหรอกในเรื่องกล้องหน้า อันนี้ไม่ได้แตกต่างกันครับนี่ครับก็ให้ดูเลยผม เดี๋ยวพี่จะเอาพวกวัตถุต่างๆครับ เช่นพี่จะเอาตัวนี้เนาะครับเอากล่องปึ๊บเห็นไหมว่าสีสันมันก็แตกต่างกันนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากมาย เช่นพี่เอาต้นไม้มาใส่กล้องหน้าครับ แบบนี้ครับสีก็ตามนี้ครับผมเพื่อนๆลองเปรียบเทียบสีดูครับว่าชอบสีแบบไหนครับ นี่แบบนี้สีครับจับนี้มาใส่นะครับก็จะแบบนี้นะครับผมสีเพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูครับ แต่ส่วนตัวพีรู้สึกว่าความวายเนี่ยพีมอบให้ตัว POVA หก Pro แต่ skin tone พีชอบตัว Realme ครับ Realme กับ Honor skin tone คือดีมากของเจ้าตัว Note 13 จะออกแนวแบบสดใสนะครับผมนี่ครับแต่เอาตรงว่ากล้องที่พีชอบพีชอบให้ตัว POVA นั่นแหละ มันมีความแบบเรียวๆแล้วมันก็ปรับ skin tone ของ เอ ไอ แบบง่ายดีครับ แล้วมีความวายด้วยพี่ชอบกล้องหน้าเป็นเลนส์วายครับไม่วายพี่ชอบ มาดูผมกล้องหลังครับผมในการใช้งานมันเป็นไงบ้างนะครับครับ มาดูกล้องหลังผมพี่ขอสับกล้องหลังเลยนะครับผมให้ดูปึ๊บถ่ายมุมเดียวกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพี่ขอถ่ายที่ความชัดหนึ่งร้อยแปดล้านทั้งหมดเลยนะครับ เหมือนกันเลยครับปึ๊บอันนี้ก็จะถ่ายหนึ่งร้อยแปดล้านนะครับ มันอยู่ที่ตรงของของตัว Tecno จะอยู่ด้านบนของคำว่า เอ ไอ ครับ Tecno นี่กล้องหลังดีจัง แต่รู้ไหมว่าว่าตัวเจ้า Realme ก็ดีเหมือนกันนะครับ ครับเพียถ่ายที่ความชัดเหมือนกันนะผม คือเอาความชัดที่หนึ่งร้อยแปดล้านเหมือนกันนะครับ นี่ละเอียดสูง โหก็ดีนะครับ มีแต่ตัวดีๆเลย กล้องหลังนี่ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดล้านเหมือนกันนะครับผม คือตัว Xiaomi ผมจะปรับตรงนี้เลยหนึ่งร้อยแปดล้าน นี่ครับ skin tone บอกเลยว่า สวยงาม สวยงามทั้งหมดเลย คือแล้วแต่คนชอบอะมันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละค่ายเนาะ มันเลยบอกเปรียบเทียบไม่ได้ว่าชอบแบบไหนครับ ส่วนตัวถ้าพีเอาตรงนะ พี่จะขอซูมแล้วกันครับ ที่ตรงนี้ให้ดูว่าตัวไหนเลนส์มันดีครับ โห ตัว Realme ทำเลนของกล้องได้อย่างดีจริง อันนี้ขอชื่นชมเลยครับเราลงมาก็เจ้าตัว POVA หก Pro ห้าจี ครับ ตัวนี้สูสีกันครับ แต่ไม่สู้ตัว Realme ครับ Realme skin tone ของภาพคือดีจริงครับ เอาตรงนะเพื่อนๆผมลองคอมเมนต์ดูว่ากล้องหลังตัวไหนสวยเนาะนี่ครับ ก็ตามไปเลยครับ ให้ดูนี่ครับ สำหรับผมนะผมชอบตัว Realme แล้วก็ POVA ห้า แล้วก็เจ้าตัว Honor สุดท้าย พีให้ตัว Note สิบสาม ครับ นี่แต่ว่าจริงถ้าถ่ายจริงลงเฟซลงอะไรไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับผมในเรื่อง skin tone ของการใช้งานเรื่องกล้องนะนี่แหละพีใช้งานมาครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ work ครับสำหรับการแบ่งหน้าจอครับผมทั้งหมดก็ผมสามารถแบ่งหน้าจอได้เหมือนกันเลยผมเช่นดู YouTube ตัวนี้นี่ครับก็แบ่งหน้าจอได้เหมือนกันทุกประการนะผมนี่ปึ๊บ มี multi window เลยผมในการใช้งานทั้งหมดสามารถแบ่งเป็น multi window ได้หมดนะครับแล้วก็แบ่งเป็นนี่ครับหน้าต่างคู่ได้ ซึ่งการแบ่งก็ไม่ได้ยากผมในการแบ่งครับเช่นตรงนี้ในการแบ่งแล้วก็แบ่งได้ multi window นี่ครับผมหรือว่าตัว POVA ก็ใช้ สาม นิ้วในการแบ่งครับ ซึ่งในการแบ่งก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับ อันนี้คือแบ่งครึ่งหน้าจอครับ ก็กดตรงนี้นะครับหรือจะป๊อปขึ้นมาแบบนี้แบบนี้ก็ได้เห็นไหมครับ ในการแบ่งเป็น multi window ครับก็แบ่งมาแบบนี้เห็นไหม ทั้งหมดเราก็สามารถผมใช้งานได้ง่ายนี่อันนี้ก็แบ่ง อันนี้ก็แบ่งเป็น ส่วนมากพีก็ใช้งานหน้าต่างลอยแบบบางครั้งครับ บางแอปนี่ครับ หน้าต่างลอย ในส่วนของเจ้านี้มีหน้าต่างลอยไหมเราก็มาดูครับผมในการตั้งค่านี่ครับ หน้าต่างลอยครับผมถ้ามีมันจะขึ้นคำว่าหน้าต่างลอยเห็นไหมครับว่ามี multi window หรือว่าหน้าต่างลอยหรือว่าการแบ่งหน้าจอคู่ได้ทุกตัวแน่นอนครับนี่แหละเป็นสมาร์ทโฟนที่พีเอามาแนะนำว่าเฮ้ยตัวไหนมันคุ้มสำหรับพีอะก็ใช้งานแล้วแต่เอกลักษณ์ของเราครับใครชอบเล่นเกมหนักๆหรือว่าเล่นเกมไม่หนักมากแต่เล่นเกมแบบสายเกมเมอร์ตัวนี้มีบายพาสครับก็ไปตัว POVA หก Pro ใครชอบกล้องก็ไปตัว Realme ใครชอบแบบใช้งานแบบหน้าจอสวยๆแบบ Entertainment ก็ไปตัวเจ้า Note สิบสาม ใครชอบแบบครบจบ ROM ดี ก็ไปตัวเจ้า Honor สำหรับพีอ่ะพีก็ให้ว่าเฮ้ยมันก็ทั้งหมดนะในการใช้งานครับ แต่ถ้าเรื่อง body ด้านหลังสวย พี่ก็ให้ตัว POVA หก Pro สวย แต่ถ้าคนชอบครับว่าชอบแบบไหนแล้วกันครับ มันก็สวยในแบบมันนั่นแหละทั้ง สาม ตัวนี้ สี่ ตัวนี้ครับผมสำหรับผมพีเพขอจบคลิปในการรีวิวในการเปรียบเทียบของผมเพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ